ใจเราก็รักกัน Love you too much, so much, very much right now. เธอนั้นมันสิ้นยาว อยู่ไหม ไม่ ใจ รักเธอมากเกินมากไป มากมากมาก เธอ ก็ที่ตา แต่น้ำตาไม่ไหว ใจที่กลัว ใจที่เป็นกลัว ไม่บอกกลัว ที่คนที่แข็งแรงฟ้ายังจะเธออยู่ อยากลองพบแป๊บเดียวใจ ก็รักกัน Love you too much, so much, very much right now. เธอนั้นมันยิ่งยาว อยู่ได้ไหม ไม่ ใจฉันปลิว รักเธอมากเกินมากไปมาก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  ก็ยังก็ เปลี่ยนไรอยากที่น้ำตาก็ได้นะ Oh yeah, too much, so much, very much จู่ๆว่าผมเป็นใจตกไปช่องไหนก็เริ่มชัดแรกๆก็ดูเดิมพอดูอีกวันน่ารักนะ เริ่มมีตรงนี้ผมหลับว่าที่สงสัยคนสั่งแค่เธออยากบางรักจากบ้านเดินบางมาจากที่มันต้องชื้นเข้าไปตรงนี้ก็ไปอยู่วัด ว่าจะเรา ลอง ใช่ไหม แต่ก็ Love you too much, so much, very much right now. เธอ มันยิ่งยาว อยู่ไหม ไม่ ใจ ปลิว รักเธอมากเกินมากไปมาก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  แต่เธอยังก็ที่ตา ไม่เห็นไรอยากที่น้ำตาลงหายใจ เอาไปดูกันเลยด้วยค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ ขอให้น้องดีมีสุขนะคะมีความสุข วงชื่ออะไรนะทีนี้
ซีนาริโอ
แปลว่า ไม่รู้ อย่า ถามว่าเพื่อนไปนอนแล้วนอนไม่หลับแต่หลับแล้วเช้าเลยไปนั่งคิดวงทำไมหน้าตาแบบพี่ที่ซินาริโอ ที่ชื่อมิมิตันแล้วเหรอเนี่ย นะเดี๋ยวฝากไปด้วยแล้วกันนะครับมีโอกาสได้ชมได้พบกันทุกสัปดาห์นี้นะครับแล้วก็จะรีวิวโฟค่ะฝากผลงานที่ด้วยนะครับก็อย่างแรกก็เป็นละครเวที musical comedy musical ครั้งแรกของ GTH และ X8 นะครับของเราเนี่ยจะมีเลยปลายปีนี้ธันวาคมถึงกุมภาพันธ์ซื้อบัตรได้ที่ไทยทิคเก็ตเมเจอร์นะครับทุกสาขานะครับ48 รอบด้วยกันลัมซิ่งซิงเกิลค่ะครับตอนนี้โฟนนั้นจะแค่บัวสายนะคะเต๋อแพนเค้กโอปอตู้เด็กหลักในกลุ่มนะคะไม่รู้เป็นคนมาจากไหนตายไปแล้วหลายคนนะครับ48 รอบเลยจะตายหางานนี้ ซ้อมละครทุกวันแล้วก็ฝากรายการซันนี่เกิดมาทันด้วยนะครับทุกวันเสาร์เวลา6 โมงเย็นถึงทุ่มครึ่งทางจานดาวเทียมไทยช่อง 62 นะครับแล้วก็รายการซันนี่เกาดูนะครับที่ดูสดสัญญาณถึงศุกร์เวลา5 โมงเย็นถึง6 โมงเย็นนะครับฝากซันนี่ซีรั่มซีรีส์ด้วย
โอ้ยทำหลายอย่าง
นวัตกรรมครีมใหม่นะครับที่สามารถเปลี่ยนผิวคุณขาวภายในข้ามคืนถาวรด้วยนะครับติดต่อได้ที่ 0815556335 นะคะทุกสายเลยแล้วก็สำหรับดูดวงคนละ100 บาทเท่านั้นนะคะครับถ้ามาเจอหน้านะแต่ถ้าดูดวง999 บาทแล้วแต่จะรอที่แล้วก็เพลงไทยอาหารคอนนี่คอนเนอร์นะคะ
โอ้ย
ทำไมล่ะไม่ได้บอก แป้งข้าวโพดอบนะคะก็จะมีเป็นไส้ต่างๆมีไส้หวานไส้อะไรด้วยขนมไส้คุกุนะคะจะย่าด้วยนะคะมาจำหน่ายที่ประเทศแล้ว
ไปรับไปทานด้วยมันเป็นพิธีกรที่เล็กไปเท่าไหร่
แต่ว่าเขาบอกให้แกเล็กด้วยแบบต้องบอกตอนลงฝากผลงานที่ต้องฝากผลงานที่เนี่ย
โอ้โห
มันอยู่ตรงไหนเรา
จะฝากอะไรขนาดนี้ เอาใกล้ๆตัวตอนนี้นะครับ
ฝาก ตอนนี้ดูซีรีส์ด้วยนะครับผลงานเพลงใหม่รักล้มลุกนะครับผมสอบประมาณปลายปีนี้ตอนนี้ลงใน YouTube แล้วเรียบร้อยนะครับโอ้โหจะมีหลายอย่างนะจะหมดแรงตอนนี้เป็นที่ตอนนี้ไหวแล้ว ขอละครสบาย
ทำหลายอย่าง
ไม่ไหวแล้วไปก่อนนะคะขอบคุณทุกคนครับสวัสดีค่ะ
ขอบคุณครับ
มีโอกาสได้เจอเลยกับพี่